ชิมดีกว่าเธอจะกินรสชาติไหน
อ่ะ
สวัสดีช่องพี่บ่าวด้วยครับ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่ง
นะครับ
ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งพี่บ่าวก็เพิ่งมาเนาะเราก็พูดได้ประมาณสองนาทีแล้ว
ครับผม
ครับ
อืม
นะครับ ก็แจ้งข่าวดีนะขยับไปมาให้ให้เห็นเห็นกันทุกคนนะ
มาดิ อบรมดิร้อนอ่ะ
เอ้ยอย่าอย่าเพิ่งเปิดมันพัดไหม
เออเอาเอาเอา
เออมันพัดไหม
เอาหมวกออกสะก้อนอากาศไทยเท่นะเออบ่อยๆก่อน
เออ มีข่าวดีจะมาแจ้งให้กับทุกคนได้ทราบ
อืม
ครับ
ซึ่ง นะช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองสดๆร้อนๆเลย
ครับผม
มีผู้ใหญ่ใจดี
อืม
ท่านไม่ประสงค์ออกนาม
อืม
มอบเงินก้อนใหญ่
ฮะ
ให้ ทีมงานของพวกเรา
เออ
ไปทำความดี ตอบแทนสังคมก็คือ มอบให้ หกพัน บาท เพื่อที่จะเอาไปทำห้องน้ำหลังต่อไป
ครับผม
นะครับ แล้วก็มอบให้ เจ็ดร้อย บาทเป็นค่าไฟ ช่วยค่าไฟบ้านหลังนี้
ครับ
นะฮะ
อือฮึ
เรา จะไปทำห้องน้ำหลังต่อไปเรามีเงินทุนแล้ว
อือฮึ
อืม
อ่า เราจะได้ไปลุยกัน ซึ่งจริงๆอ่ะ เรา มัน มันมีห้องน้ำหลังที่เราจะทำเนี่ย มันมีนานแล้ว แต่ แต่ว่าเรายังไม่มีเงินทุน เราก็เลยยังไม่ได้ไปถ่ายให้ FC ดูเนาะ
เออ
นะ แต่ทีนี้เรามีเงินทุนแล้วนะ เรามีงบประมาณตรงนี้แล้ว นะครับ เราก็จะไปลุยเลย
อือฮึ
นะ ไปลุยเดี๋ยวไปถ่ายไปดูพิจารณา นะครับ ร่วมกันเนาะว่าจะใช้วัสดุอุปกรณ์ยังไง
อือฮึ
ครับ
นะ จะทำยังไง นะครับ
อืม
ทางผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะครับ ท่านไม่ประสงค์ออกนาม
<coughs>
นะครับ มอบให้ นะก้อนใหญ่เลย
อือฮึอือฮึ
ทำทีเดียวน่าจะแบบไอ้นี่เลยเนาะ
ใจ
โอ้โห ดีใจไหมพี่บ่าว
เจดี
จะได้ลุยแล้ว
เออพร้อม
พร้อม standby โม้ปูนเราจะได้เปิดซิงแล้ว
อืม
เออ
ใช่
เพราะรอรอจะทำห้องน้ำบ้านพี่เอกนี่น่าจะนานอยู่
ได้
อืมอย่างงี้
นี่นะ FC โม้ปูนใหม่เราจะได้ใช้งานแล้ว
อยู่ปรุงเลย
นะฮะ ดีใจดีใจนะที่
เออ อ่ะก็โอเคเนาะ
มีผู้ใหญ่ใจดีท่าน
อืม
ครับ
ท่านท่านก็มองดูเราอยู่นะว่า เอ๊ะทำไมพวกเราแบบ
เงียบ
มันมันเงียบเงียบ
อืม
อืม
อ๋อ ปัญหาก็คือ <laughs> ไม่มีเงินทุน
เรื่องเงินใช่ไม่มีทุน
พอเรามีทุนแล้วเราก็จะลุยเลยนะทีนี้นะ
อืม
อืม
เราไม่ได้รออะไรแล้วนะ
อืมอืม
เออ เราก็
พรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้เหรอ
ไม่รอไอ้เจ้าเก้าเจ้าปอนมาก่อน
อ๋อ
รอ
โอเค
น้องๆมาก่อน
รอโกโกไลท์มาก่อนก็ได้
อืม
อืม
เออ รอโกโกไลท์มาก่อนก็ได้ หรือว่าเราจะไปดูเซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อนไหม
ได้
ไปไปดูตอนเย็นนี้ไหม ขี่รถขี่รถยนต์ไปดู
ได้เลย อืม
ไม่ไม่เย็นนี้ก็พรุ่งนี้ไหม
พรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้เนาะ
อืม
วันวันไหนไปดี
นัดเวลากับพรุ่งนี้เนาะ
พรุ่งนี้ไหมหรือว่า
อืมลองสอบถาม
รอปอนมาก่อน
อืมปรึกษาก่อนปรึกษา
ลองสอบถามน้องเขา
ก็ได้
เดี๋ยวปรึกษาก่อน
ดูก่อนว่าน้องเขาจะมาไหมจะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวปรึกษาก่อน
ได้ไปทีเดียวนะมันจะได้
ใช่ว่าโกโกไลท์จะมา
อืม
อืม
ไวๆนี้หรือเปล่าเนาะ
อืม
อ่ารอโกโกไลท์ก่อนเนาะ
อืม
ใช่
จะได้ไปเห็นหน้างานด้วยกัน
อืม
ใช่
เนาะ
อืม
ไปลุยทำห้องน้ำพร้อมกันหรือยังทุกคนลืมหรือยังเนี่ยทำห้องน้ำก่อปูนยังไงเนี่ย
มันอยู่สมองคนแล้ว
ตั้งแต่เกิด
<laughs>
เก็บมากูเป่าก็ปูนเลย
เรา เรามีผู้ชำนาญการนะโกโกไลท์นี่เรื่องผสมปูนนี่
เออ เกิดมาก่อปูนแล้ว
เรื่องผสมปูนนี่ที่หนึ่ง
ไม่ได้แล้วมีโม่แล้วไง
เอ้านั่นแหละโม่นั่นแหละโกโกไลใส่แบบน้ำพอดีเป๊ะพอดีแบบอยากได้ประมาณไหนนะก็
อ๋อเหรอโอเค ไอ้ยะ
ใช่
จัดให้เป๊ะแล้วนี่ ก่อปูนนี่ก่อ
ไอ้
เหรอ
บล็อกนี่ใช่
ยา
ใช่เหรอ
มาตรฐาน
เบี้ยวทุก
ใช่มืออาชีพ
ฮะ
เบี้ยวทุกบล็อกเหรอ
รับประกันไม่มีก้อนไหนตรง
น้องไอบอกว่าเบี้ยวทุกบล็อกคือมันเป็นเป็นเป็นศิลปะตั้งใจให้เบี้ยว
อืมได้อยู่
อืม
จริงๆก่อตรงได้ใช่ไหม
อืม
ได
ไม่ได้อะ
ได้ไห้ม ได้ไหม
ตามระดับทุกอย่าง
อุตส่าห์ช่วย
ทุกคนก็
ก็โอเคเนาะก็ดีใจเนาะเดี๋ยว
เออ
ดีใจดีใจ
เราก็จะได้ทำความดี
ครับ
นะครับเริ่มงานสักที
ใช่
ใช่
ไอ้เดินโซเลโซเล
ของ
เดินสบายสบายอยู่เนาะมี
โตเตโตเตไปวันๆบ่
โตเตโตเต ดีร้อยอืม
หลังจากที่ผ่านมาเราก็ ไม่ไม่ได้ทำอะไรเนาะก็คือไปทำหาเห็ดหาอะไรเนาะ
ครับ
แล้วก็ขุดหลุมอันถมถนน
ครับ
ถางหญ้าถางอะไรทั่วไปจิตอาสาทั่วไป
ก็แบบว่าไม่ต้องลงทุนอะไรเนาะ
ใช
อืม
่
เพราะว่าทุนเราก็ไม่ค่อยมี
ใช่
นะฮะ
พอตอนนี้เรามีแล้วเราก็เลย เหมือนดีใจมากเลย
ใช
อืมก็โอเคเนาะก็ได้อยู่เนาะก็เป็นงานทางต้องช่วยเหลือสังคมเนาะใช่ไหม่
<laughs> ดีใจ่มากเลย ใช ท่านเล็งเห็นเราก็ดีใจมากเลย
อืม
คือเราเรายิน
ความไม่ประสงค์ออกนามเนาะ
ยินดีนะที่ว่าท่าน
อืม
มอบทุนทรัพย์ให้เราเป็นสื่อกลางในการ
อืม เราก็เป็นแรงเนาะเป็น
เป็นสะพานบุญใช่ไหมทำให้กับท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้คือ
อืม
เธอมาซิมหน่อยดิเธอ
ท่านก็ถือว่าให้เกียรติพวกเราเราก็ขอบคุณท่านนะ
ครับ
ใช่
ที่ที่
อืม
ไว้ใจแล้วก็ให้เกียรติพวกเราในการนำทุนทรัพย์ของท่านไปสร้างประโยชน์ให้กับคนที่เขา
อืม
นะครับยังลำบากอยู่นะครับแล้วก็ขอบคุณท่านมากก็ขอให้ท่าน
อ่ะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับนะ
ครับ แล้วเราก็เป็นตัวกลางเนาะเป็นสื่อกลางให้เนาะ
ครับผม ครับผม
อืม
ช่วยเหลือคนที่ขาดแคลนนะครับผม
สาธุสาธุขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวท่านและครอบครัวท่านครับสาธุครับผม
FC ครับ สาธุครับผม
ครับ
โอ้ยพรแบบยาวๆหน่อยเด้อ
ยาวๆฮะ
เออยาวๆยาวๆอีกสักนิดนึง
ก็เนาะ
ยาว
ยาว
เอาจริงจังนะพี่
เอาไม่ได้อวยพร
เออเอา
ยาวก็ให้
อ่ะ
อวยพร
ท่าน
ก็
สุขภาพแข็งแรงนะครอบครัวแล้วก็ตัวท่านด้วยนะครับผมอ่า
อืมอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่
ก็ตัวท่านแล้วก็ครอบครัวท่านด้วยเนาะให้สุขภาพแข็งแรงนะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับผม อายุวรรณะสุขะพละก็ให้เพียบพร้อมนะครับผมครับก็สาธุแค่นี้เนาะสาธุครับผม
สาธุครับ
ครับผมขอบคุณ
สาธุครับผม
ครับ
มากๆครับผม
ก็ขอบคุณนะทางท่านผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตา
ครับโอเคนะครับผม อ๋อนึกกล้องเรามอง
พวกเรา
ไม่ไม่กล้องผมตัวนี้
ให้เป็นสะพานบุญ
เรามองอยู่ที่ที่กล้องเรา
ครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
<laughs> ถ่ายเลย
ความดีนะ
ขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดี
เออนะครับผม
ขอบคุณตอนนี้ก็ขอให้ท่าน
ครับ
อืม
สุขภาพแข็งแรงคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
เออนะ
ขอให้ท่านได้รับโชค
ครับผม
ใน
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมรอสวัสดีครับ